สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิซอกกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ตื่นสายนิดหนึ่ง เพิ่งจะสระผมอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านแม่เนาะพี่น้องก่อนเดินทางเราก็จะมา รดน้ำผักมาดูอะไรในระเบียงก่อนเนาะ ไม่ได้ไปสวนเพราะว่าเมื่อวานเราไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้กะทิก็เลย เอ่อไม่ได้ไปก็เลยแวะมาทักทาย มันอากาศมันเริ่มเย็นแล้วเนาะพี่น้องดูสิอากาศเริ่ม เริ่มหนาวเย็นแล้ว ตอนเช้าๆเนี่ยมันจะมีหมอก ลงหนามากเนาะมันก็คือ บ่งบอกสัญญาณว่า หน้าร้อนใกล้จะหมดลงแล้วเนาะก็เข้าสู่หน้าหนาว ก็มีอะไรดึง ก็มีมะละกอของเรา <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมเนาะเดี๋ยวประมาณน่าจะเดือนหน้าเนาะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ยังโอเคอยู่อาทิตย์หน้าก็โอเคอยู่ยังไม่หนาวแรง ถ้าเกิดหนาวแรงเราก็ต้องขนไปในห้องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ระเบียงข้างนอกเนาะ แต่ว่าระเบียงมันเป็นตู้กระจกไงมันก็เลยอยู่ได้ ดอกมันก็มาเรื่อยเนาะแต่มันก็ร่วงไปเรื่อยเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน เพิ่งจะปลูกเนาะเราก็ซื้อ จากในร้านแล้วก็เอามาเรียงต่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าใบเขาก็สวยงามอยู่นี่ ต้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ ต้นก็ใหญ่สูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับ มะละกอ อ่าใบกล้วยก็งามเนาะพี่น้องเนาะนี่ใบกล้วยก็กำลังงาม ก็ที่ก็ปลูกใส่กระถางเนาะลองดูปีแรก ก็ลองเอาไปลงดินในสวนอยู่คือกันเนาะต้นหนึ่ง นี่กำลังออกลูกมาเต็มเลยพี่น้องดูสินี่ ก็จะพามารดน้ำผัก นั่นพริกไว้แนวกำลังสุกเนาะก็คือ แบ่งเอามาไว้ในนี่ด้วยเนาะนี่ เห็นไหมมันก็จะร่วงลงมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องมันก็สูงไป ซื้อมาต้นแค่นี้เองนะ ประมาณเอ่อศอกกว่าๆเนาะนี่มันก็จะ สองศอกกว่าแล้วเนาะนี่ก็คือ ต้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ไม้ดอกไม้ประดับเนาะพี่น้อง ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ใบก็สวยดีก็เลยซื้อมาปลูกเนาะนี่ งามเนาะพี่น้องเนาะดูสิกำลังยอดมาเต็มเลย อันนั้นก็ผักใบเลื่อยนะกำลังงาม มันมางอกช่วงท้ายๆเนาะ นี่อันนี้ก็แก้วมรกตแล้ววะนี่งามคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามประดับห้องเนาะ อันนี้ก็พันธุ์พริกแนวนี่ก็ที่ก็ตากเอาไว้ อันนี้ก็ งามเนาะจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ เลี้ยงไว้ดูใบเนาะพี่น้องเนาะนี่ใบงามเนาะดูสิ ใบใหญ่ดีเด็ มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะมันจะมีแบบเป็นแฉกๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ใบมงคลเนาะนะนะ ต้นใหญ่สวยกำลังอัน รัดยอดมาเต็มเลยเดี๋ยววันนี้เราก็จะให้ความชุ่มชื่นกับนางเนาะนี่ อันนี้ก็คือขิงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ขิง ใบงามๆเลยจ้ะ ดูสินี่โผล่มาแล้วขิงเนาะ งามนะพี่น้องเนาะจะได้กินใบได้ปลูกกินใบด้วยเนี่ย เออ ได้ปลูกกินหน่ออันนี้ก็ต้น ใบเงินเนาะนี่งามไหมกำลังงามเนาะ โอ้ย ขออนุญาตจามหน่อยนะ อากาศตอนเช้ามันหนาวอันนี้ใบมะขามของกะทิเนี่ย มันหนาว อันนี้ก็อันอะไร เอ่อน้อยหนาเนาะน้อยหนา นี่ อันนี้ก็ผักใบเลื่อยพี่น้องเห็นไหม เอามาปลูกมันเพิ่งแต่งอกมารุ่นหลังเนาะก็เลยเพิ่งจะได้เอาลงดินแบบ แบบนี้เนาะ คือนางมาช้ามากเนาะดูซินี่ ก็เลยเพิ่งจะ ได้มาลงดินปลูกนี่เห็นไหม ก็มีอะไรไม่เยอะเนาะนี่ก็งามจนอันนี้ก็ใบเอ่อ อืมพลูด่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ พลูด่างก็ต้นยาวเลย สวยอยู่ นี่ก็คือสิ่งที่อยู่ใน ระเบียงเนาะก็คือพอมีได้เชยชมเนาะพี่น้องเนี่ย ดูด่างก็ด่างจริงๆนะด่างสวยด้วยเนาะ ซึ่งก็เลยแวะมาทักทายนี่ต้นมะขาม อันนี้ก็น้อยหนานี่ลองดูเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็กำลัง เพาะปลูกอันนี้ใบมะกรูด อากาศหนาวแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนสี เดี๋ยวก็จะยกเข้าไปในบ้านไปดูแลต่อเนาะพี่น้องเนาะนี่ คือบรรยากาศในช่วง เช้าๆในวันนี้เนาะ เดี๋ยวจะมารดผักให้ความชุ่มชื่นเนาะพี่น้องเนาะ กาแฟ ในช่วงเช้าพี่น้อง เป็นหวัดเฉยเลย ก็จะได้ออกไป เอ่อ บ้านแม่เนาะไม่รู้ว่าเขาจะพาเองไปหาเห็ดหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอรุ่นเนาะอยากไปหาเห็ด ชื่นใจร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เมล็ดพันธุ์ก็ดูสิเนี่ยไม่แห้งสักทีดูสิเนี่ย ไม่ค่อยมีแดดเนาะพี่น้องเนาะก็ตากไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย พอได้ปลูกปีหน้าเนาะคือว่าไม่ได้กลับไทยเนาะเพราะว่าช่วงโควิดเนาะพี่น้อง เราก็จะกลับไทย ยากลำบากเนาะ ติดต่อหลายเรื่องหลายเอกสาร งานก็เยอะนะเนาะพี่น้องเนาะ ที่ก็จะให้ความ ชุ่มชื่น กับพวกผักพวกอะไร แมงมันก็มีเด้งเนาะ ธรรมดา ธรรมดา แมงหวี่เหรอพี่น้อง นี่ก็ซื้อยาผสมมัน ผสมไปในน้ำเนาะ คือแมงหวี่มันจะได้ มีน้อยๆไม่มีหลายอะไรเงี้ย ในความ ชุ่มชื่นก่อน อยู่สวนก็อากาศเย็นน่ะอยู่สวนน่ะนะ สวนมันค่อยได้ไป ไปรดแต่น้ำพักเนาะไม่ได้ไปทำอะไรหลาย มันก็เยอะแยะไปหมดอย่างนี้เองพี่น้องดูเอา ความชุ่มชื่นเนาะ ทางบนก็มี นี่แหละนี่แหละ ในห้องทำงานก็ ก็มีคือกันเนาะ ก็คือปลูกไว้ทั่วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นคนชอบ ชอบอันธรรมชาติเนาะ ที่ก็จะประดับตกแต่งไว้ ไปไหนก็คือแบบว่า ชุ่มชื่นเนาะพี่น้องเนาะชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำในห้องทำงานก็มีหลายคือกันเนาะ เนี่ยเราก็จะดูแลเอาเนาะพี่น้องเห็นไหม เราก็จะดูแลเอา เดี๋ยวก็ที่พาไปดูอันเศรษฐีเรือนนอกเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่แหละไม้มงคลที่อยู่ใน ในอ่า อะไรระเบียงกระจกเนาะเป็นระเบียงกระจกเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นระเบียงกระจกมันก็เลยงามเนาะ พวกผักพวกอะไรงี้มันก็เลยงาม บรรยากาศแบบ ครึ้มมากมืดมาก เราพาไปดูอัน ห้อง ห้องของกะทิห้องแกลเลอรี่เนาะ กำลังสรรงาน มาลดอันอันนี้ต้นเดี๋ยวเอาให้ดูพี่น้องแล้วกะทิให้ ความชุ่มชื่นก่อน เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะพี่น้องเนาะสวยเนาะนี่ เศรษฐีเรือนนอกงามดีเนาะดูสินี่ ซื้อมาต้นน้อยๆเองนะดูตอนนี้ใหญ่ใหญ่เลยเนาะนี่ แล้วเขาก็จะ มันมีกิ่งลงมาแล้วก็จะมีเอ่อพุ่ม อันนี้ลงมาย่อยลงมาด้วยเนาะเห็นไหม สวยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เอ่ออะไร ไผ่เนาะนี่ต้นไผ่ก็งามเห็นไหม มันแตกยอดมาเรื่อยๆเยอะๆเลยเนาะนี่ความเจริญรุ่งเรืองคือคือเลี้ยงเลี้ยงมานานแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเลี้ยงมา หลายหลายปีแล้วนะ ก็จะได้ขนาดนี้ก็คือ เราเลี้ยงมานานเหมือนกันเนาะเห็นไหมนี่ ต้นเขาก็เลยสูง สูงเลยเนาะนี่แล้วก็สวยด้วยเนาะพี่น้อง แล้วก็เศรษฐี เรือนนอกก็งามคือกันเห็นไหม งามจริงเนาะพี่น้องเนาะก็ที่ก็แวะมาทักทายเนาะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางไปบ้านแม่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ แวะมาถ่ายเป็น YouTube เกี่ยวกับไม้มงคลให้ดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็จะมีต้นวาสนาด้วยเด้ต้นวาสนาอย่างงามเดี๋ยวก็ที่พาไปดูเนาะไหนๆก็ดูเหรอ เออมีต้นวาสนาอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นวาสนาสวยอยู่ในห้อง ห้องทีวีเนาะอืม อันนี้ก็เป็นไม้ประดับต้นใหญ่ๆเห็นไหม มันเป็นใบใหญ่ๆเนาะเอามาเลี้ยงดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ต้นวาสนาเห็นไหม ต้นเดียวต้นใหญ่เลยแม่เขาให้มาอันนี้ของจริงนะพี่น้องเนาะ เนี่ยของจริง ต้นสวยเลยเนาะดูสิ ชอบมากเลยนะ เนี่ยอยู่นี่เอง ก็คือมีมีทุกห้องเนาะดูสิ อันนี้ก็คืออยู่ห้องทีวีเนาะพี่น้องเนาะ ต้นวาสนา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมีความสุขกันหลายๆทักทายกับ อ่าพันไม้ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ